สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำไม่ได้จ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เขามาคุยมาทักทายกับยายไพกาคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะอ่ะไปต่อเลยพี่น้องคะไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยนะคะ มาเบิ่งอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะพี่น้อง อันนี้เป็นแนวทางของเสคมเนาะพี่น้องเนาะอ่าเสคมบอกว่าเด่นบนสองเก้าเด่นล่างสองสี่นะคะแล้วก็สามตัวบนอ่าหกสองเก้าสำหรับแนวทางเสคมงวดที่แล้วเสคมเข่าบนเข่าล่างเนาะพี่น้องเนาะเอาว่าไปตามสูตรขั้นมากระจวดจาดฟาดบึมตามได้เลยนะคะ พี่น้องขาเนาะต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งสูตรนี้ค่ะ แนวทางของแอดพี่เนาะเด่นบนก่อนเนาะพี่น้องเนาะเด่นบนอาจารย์พี่นะคะสามสี่สามหกแปดสี่แปดหกมาเบิ่งแนวทางล่างบัตรสองแปดเก้าแปดเก้าศูนย์และเก้าหนึ่งสำหรับแนวทางของอาจารย์พี่นะคะ ต่อไปเลยจ้ามาเบิงลางไทยว่าสั่นให้หูดสามพนาแนวทางของแอดชัยกูลเนาะค่ะสามศูนย์ สามห้า สามเก้า สามสี่ สามหก สามสองแนวทางของมิสอาเพิ่นบอกว่าสูตรสองเนาะพี่น้องเนาะขนมไทยแอดชัยกูลนะคะต่อไปเลยจ้ามาเบิงสูตรนี่หลักร้อยนะคะหลักร้อยแนวทางของเบาไทยหย่อนะคะงวดที่แล้วศูนย์ก็หนึ่งเอ่อมาหลักสิบว่าสั่นเพิ่นหลุดนะคะงวดนี้ตามต่อจากก็ห้าก็หกเนาะค่ะมาหลักร้อยเด่นหลักร้อยเนาะพี่น้องเนาะเอาคันผู้ใดมักกระจวดจาดฟาดบึมตามเพิ่นได้ค่ะพี่น้องสำหรับแนวทางของบ่าวไทยหย่อเนาะต่อไปเลยจ้าเอามาเบิ่งสูตรนี้แนวทางของแอดไตฟ้าเนาะค่ะแอดไตฟ้าบอกว่าขนมไทยของแท้เด้อพี่น้องแอดไตฟ้าเป็นคนลงเองนะคะอ่าเพิ่นบอกว่าเก้าก็ศูนย์ว่าสั่นศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์เก้าก็เอ่อสี่เก้าเนาะค่ะแต่ว่าถ้าเพิ่นมีสายด่วนเดี๋ยวยายไพ่เอามาลงให้อีกรอบหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะงวดที่แล้วแต้มเดียวนะคะเพิ่นเน้นอ่าเพิ่นเน้นหะหะห้าศูนย์ศูนย์อ่าศูนย์ห้ากับห้าแปดนะคะแต้มเดียวศูนย์ห้าข้างเทิงเนาะพี่น้องต่อไปเลยจ้ะรับกินสิบหน่วยบนรับกินสองตัวบนแอดโซยูเนาะค่ะสี่ศูนย์หอดสี่เก้าเนาะพี่น้องเนาะสำหรับไผมักแนวทางอ่ารับกินบน แต่ว่ารับกินล่างเนี่ยไผยังบ่ทันได้พอเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เด่นนะคะพี่น้องขาเด่นบนนะคะมาได้ทุกหลักเนาะหนึ่งสามห้านะคะยายไพ่เว้าผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆกสิพยายามปรับตัวเด้อพี่น้องเด้อนะคะ อันนี้เป็นแนวทางแอดไตฟ้าอาจารย์กรกาลสินธุ์โดนแล้วเนาะอาจารย์กรกาลสินธุ์บ่ได้เฮ็ดแบบนี้มาเนาะ สามตัวหนึ่งสามห้า หนึ่งสามเจ็ด หนึ่งเจ็ดสี่นะคะสองตัวเพิ่นสามห้า สามหก สามเจ็ด เจ็ดสี่ เจ็ดสองและอ่าเจ็ดหนึ่งนะคะพี่น้องคะต่อไปเลยจ้ะดับลางเก่าพนาแอดเฉินหลงละวาเนาะงวดที่ร้อยเจ็ดสิบแล้วเด้พี่น้องว่าสั้นอ้าวดับบนนะคะดับอ่าบ่ดับเฉพาะหลักสิบเนาะดับหนึ่งนะคะหลักร้อยและหลักหน่วยเนาะค่ะดับหลักอ่าดับหนึ่งเนาะหลักสิบบ่ดับเด้อค่ะพี่น้องคะต่อไปเลยจ้ะเด่นหลักร้อยแอดชายกูลว่าสั้นพี่น้องคะเด่นศูนย์ว่าสั้นพี่น้องต่อไปเลยจ้ะมาเบิ่งชุดล่างล่างชุดเต็มนะคะอ่าตัดเน้นๆว่าสั้นมาเบิ่งเอาแค่ขยายได้ซ้ำนี่ผู้ใดมักชุดเต็มหรือว่าอันนี้ก็แคปหน้าจอเอาได้เลยนะคะแนวทางของแอดคมเนาะเน้นสองแปด สองเก้า สามแปด สามเก้า ห้าแปดและห้าเก้าว่าสั้นพี่น้องคะต่อไปเลยจ้ะล่างนะคะสำหรับแนวทางล่างของหนูผีเนาะหนึ่งสี่กับหนึ่งแปดว่าสั่นเนาะพี่น้องต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งเอาขนมลาวตีนี่มาเบิ่งล่างไทยนะคะชุดนี่เพิ่นนะคะชุดแรกเนาะสามหนึ่ง สามเก้า สามห้า สี่หนึ่ง สี่เก้า สี่ห้า ห้าหนึ่ง ห้าเก้าและห้าห้าเนาะค่ะเมื่อวานขนมลาวยายไพเมื่อวานว่าได้มาตะลูดเนาะหลุดศูนย์บนล่างนะคะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของแอดวัดวสันพี่น้องคะอ่าเด่นบนตรงนะคะเน้นตรงเด้อพี่น้องเด้ออ่าล่องคือตกกลับเนาะจ้ะมีสองเจ็ด สองเก้า เจ็ดสอง เจ็ดสาม เก้าสองกับเก้าเก้าแนวทางสองตัวบนตรงของแอดวัดนะคะหรือว่าแอดลามินท่านี่แหละเนาะพี่น้องต่อไปเลยจ้ะเพิ่นบอกว่าเด่นบนล่างสูตรนี้มาได้บนล่างของแอดถมเมืองสิงห์นะคะเด่นเจ็ดว่าสันพี่น้องเจ็ดสี่ เจ็ดแปดและเจ็ดสามเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้ะมาเบิ่งเอาคือมีแต่ตำเล่าแท้ละพี่น้องอ่ะมาเบิ่งค่ะอันนี้เป็นแนวทางของแอนนำค้างเนาะเพิ่นบอกว่าเลขเด่นจับมัดเลยนะพี่น้องมีแปดแปด แปดเก้า แปดศูนย์ เก้าแปด เก้าเก้า เก้าศูนย์ ศูนย์แปด ศูนย์เก้ากับศูนย์ศูนย์สูตรนี้เด่นล่างนะคะต่อไปเลยจ้ะดับบนว่าสั่นสูตรนี้แล้วว่านะคะแล้วบอกว่าดับหกล่างนะคะเมียนบ่ล่ะพี่น้องดับหกบนเนาะต่อไปเลยจ้ะเด่นบนทุกหลักสำหรับแนวทางของแอดเวียงพิงเนาะหกแปดเก้าสองสำหรับแนวทางเด่นบนเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้ะเพิ่นบอกว่าสับจับมัดสามตัวหลายๆอาจารย์เนาะพี่น้องเนาะมามัดร่วมกันสอง สาม ห้า สอง แปด ห้า สาม สาม ห้าและสาม แปด ห้าเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะสิบบนว่าสันพี่น้องคะสับทวีคูณเนาะเพิ่นบอกว่าสิบบนมีอยู่ที่ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม หก เจ็ด แปดออนอยู่ที่สี่ ห้า เก้าดับนะคะดับบนอยู่ที่ดับลักสิบบนนะคะสี่ ห้า เก้าเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้ะคนราศีกรกฎเนาะค่ะสิบหน่วยล่างว่าสันพี่น้องคะงวดที่แล้วให้หกเนาะจ้ะมาหนึ่งหกเนาะงวดนี้ให้สี่นะคะสี่มาได้ทุกหลักคือเด่นล่างเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งสูตรนี้นะคะงวดที่แล้วเข่าโตดหกอ่าศูนย์หกเจ็ดนะคะสำหรับแนวทางของแอดอัน สุดใจนะคะ มาเบิ่งสามตัว สี่เจ็ดศูนย์ สี่แปดศูนย์ สามเจ็ดศูนย์ สามแปดศูนย์นะคะ โตดเนาะพี่น้องเนาะนะคะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเด่นบนคู่โต๊ดบนแอดละเด่นเนาะพี่น้องมายายไพ่สิผ้ามาจวดเวสั่นหกแปด หกเก้า หกหนึ่ง หกสามนะคะ เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม แปดแปด แปดเก้า แปดหนึ่ง และแปดสามเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะนิติจัดไปวาสันพี่น้องคะสองมกราเข่าคู่โตดเจ็ดศูนย์นะจ้าเนาะงวดนี้มาตามต่อจ้าเพิ่นบอกว่าคู่โตดบนสองแปดกับสองเก้าวาสันหาแนวจวดใส่เด้อพี่น้องเด้อนะคะ ต่อไปเลยจ้าเด่นล่างระยะสั้นนะคะงวดที่แล้วหกมาหนึ่งหกงวดนี้เด่นสองเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าธนพัฒน์วสันเอธนพัฒน์บอกว่าเดินดีขามปีหาคู่ใส่อีกได้จวดวสันพี่น้องคะสามห้าเจ็ดนะคะพี่น้องคะมาได้หลักสิบและหลักหน่วยบนนะคะแอดธนพัฒน์เนาะต่อไปเลยจ้าเพิ่นบอกว่าเด่นบนมาได้ทุกหลักนะคะ เด่นเจ็ดแอดปันปันนะคะ อ่าเพิ่นบอกว่าวิ่งตัวเดียวบนวสันพี่น้องคะเด่นสี่เนาะเพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่างวดที่แล้วเข้า เจ็ดศูนย์คู่โตดบนนะจ๊ะงวดนี้ตามต่อพี่น้องคะสี่หนึ่ง สี่แปด สี่สาม และสี่ศูนย์เด่นบนแอดชายกูลแต่ว่าเด่นสี่ตัวเดียวแข็งๆนะคะ ต่อไปเลยจ้ะแอดมังกรเมไลเน้นล่างว่าสันพี่น้องคะแปดห้า แปดสอง เก้าห้า และหนึ่งห้าสำหรับแนวทางสองตัวล่างเน้นล่างว่าสั้นสำหรับแนวทางของแอด แอดมังกรเมไลนะคะเนาะปิดท้ายโดยแนวทางคนบางละจันพี่น้องคะสามตัวบนสองสุดเน้นๆว่าสั้นงวดที่แล้วเขาหกศูนย์เจ็ดเนาะงวดนี้เพิ่นบอกว่าเจ็ดสี่หนึ่ง แปดสี่หนึ่งคนบางละจันสามตัวบนเน้นๆท้ายคลิปนี้ยายไพ่ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขุสุขคน ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์นะจ๊ะที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพ่มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า